สวัสดีครับวันนี้มาชมของฝากนะครับ ของฝากจากจันทบุรีนะครับ นี่นะครับ ของฝากจากจันทบุรีนะครับ
นี่คือมังคุดนะครับ
มังคุด โอ้
ไม่ใช่
แม่นทุเรียน
บ้านผมเรียกมังคุด
นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณกบด้วยนะครับ ที่เมตตานะครับ ส่งทุเรียนมาให้นะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่
วันนี้อะไร
ส่งทุเรียนมา
ฝรั่งเหรอ
อันนี้ฝรั่ง
ให้นะครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็คือ
โอ้
ละมุด
ละมุด
ใครรู้
เงาะนะครับ เงาะนะครับ
ใครรู้ว่ามันคืออะไร คอมเมนต์บอก
นะครับ
ถ้าบ้านผมเขาเรียกขนุนเลย
ไป
กราบขอบพระคุณครับ ลองผ่าดูสักก่อนครับ
นี่
นี่เก
ผ่าอย่างนั้น เออ เออ นั่นแหละ เออ เออ เขาให้ผ่าอย่างนั้นเลย เมื่อก่อนเขาทำงาน
เมื่อก่อนมีตะเวล
อยู่โรงทุเรียนนะครับ เออ เขาต้องเอาน้ำออกก่อนนะครับ เฉาะ เฉาะน้ำออกก่อน แล้วก็ค่อย
แต่ก่อนผมเป็นพ่อค้า
เออ แล้วค่อยทาน
แต่ก่อนอยู่บ้านมีสวนทุเรียน
เฉาะ เฉาะน้ำก่อนนะครับ เฉาะน้ำออกก่อนนะครับ เออ นั่น เออ เออ เหมือนกับเราไปหาหน่อไม้อะนะ
โอ้ อันนี้ใหญ่เช่น
เหมือนกับเราไปหาหน่อไม้นะครับ
โอ้ น่าจะพูดอ่ะ
นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ จากจันทบุรีนะครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณกบด้วยนะครับ ที่เมตตานะครับ ทุเรียน
มีแต่ภูใหญ่ๆ เลยครับ
มาให้นะครับ ส่งมานะครับ จากลงนะครับ
จากสวน เขาผ่าเหมือนมะพร้าว
ผ่าเหมือนมะพร้าวเลยครับ ผ่าครึ่ง เออ เออ ใน เออ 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 เมน เมน เออ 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 คือ โอ้ คือ
โอ้ย อย่าให้เอามากิน
คือ โอ้ จะผ่ายังไงทีนี้ นั่งวิเคราะห์ดูก่อน
เอามาแล้วอยากกินครับ แต่ไม่รู้วิธีกินนะ
เห็นเขาผ่าครึ่งนะวันนั้นนะ
เอาไปให้ช้างเหยียบโว้
เออ ให้ช้างเหยียบ เออ แล้วก็เข้ามาทานเนาะเออ
ใช่ครับ
เมน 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 คืออยู่ คืออยู่ ก็ขออวยพรนะครับ ขอให้คุณกบนะครับ และครอบครัวนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
โอเคครับ
คิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับ ความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับ ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ผมก็สาธุ สาธุนะครับ ขอให้บารมีนะครับ จากครูประกรรมปกปักรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนำพานะครับ นำพาให้คุณกบในครอบครัวประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ก็รู้สึกว่าจะได้กินอยู่นะครับ ถ้าผ่าอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ก็ผ่าเหมือนมะพร้าวบ่ ไม่ใช่เขาผ่าเหมือนมะพร้าวบ่
ผมไม่ออก เพื่อ
เออ เออ
ฉีกเลย
เออ
พูดเหมือนมือเด็กอะ
เออ นะครับ เออ เออ
เออกระปาดไปให้สุด
เออ นะครับ เอา เอานะครับ
อยู่พรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้
วันนี้ปาดก่อน พรุ่งนี้ค่อยกิน
วันนี้ได้กินไหมวันนี้นี่ เอา
ดึงออกมา
เอา เอา เอารีวิว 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 เอา
ป่าโล
รีวิวนะครับ
เลย
เออ โอ้
โอ้ ได้กินอยู่
เมื่อก่อนเขาอยู่ เขาบอกว่าเขาไปเก็บทุเรียนนะครับ อยู่นี่ อยู่แถวสุรินทร์ว่ะ
ทุเรียนไม่มีน้ำครับ
เขาเคยเก็บแต่บนน้อยนา ไม่ใช่ทุเรียน เขาพูดผิด เขาจำผิดนะครับ มันขนุน โอ้ ขนุน ขนุน มันไม่ใช่ทุเรียน มันเป็นขนุน
ขนุนผ่าครึ่งเลยเนาะ
มันเป็นขนุน เออ
ได้กินแน่นอน นี่ ไม่วันนี้ก็
เออ ทำถูกวิธี
นี่นะครับ นี่ก็เป็นเงาะนะครับ นี่เงาะ โอ้ นะครับ คุณยายกำลังทานเงาะอยู่นะครับ โอ้ย <laughs> ปากเทงด้วยนะครับ โอ้ย ยัดอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ย นี่นะครับ คนแก่ทานได้นะครับ สาวๆ ทานดีนะครับ เด็กน้อยทานฟรีนะครับ นี่ นี่นะครับ เอาผ่าได้ไหมเนาะ วันนี้เนาะ
ได้อยู่
อ๋อ
บางนะ
เอา จะได้ไหมนี่ เอาว่าผ่าเหมือนเขาผ่ามะพร้าวอะนะ
โอ้
ผ่าเหมือนกับผ่ามะพร้าวอะนะ
โอ้ ได้อยู่
โอ้ เออ
เนื้อสวยมากเลย
นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ ส่งตรงจากสวนนะ เนื้อเนี่ย โอ้
นี่แต่ก่อนผมทำอะไรกิน
สุดยอดนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อทุเรียนนี่สุดยอดนะครับนี่
สวยมากเลย กำลังพอดีเลย
นะครับ ทุเรียนนี่สุดยอดนะครับ อร่อยนะครับ อร่อย นี่มันจะกรอบนะครับ กรอบมากนะครับ กรอบมากๆ เลยนะครับ เนื้อพู เห็นลูกเล็กแต่พูใหญ่มากนะครับ
มีแต่เนื้อเลยครับ
มีแต่เนื้อเลยนะครับ
เปลือกบาง
ไอ้เปลือกจะบางๆ
เนื้อเยอะ
พูจะใหญ่ๆ เนื้อเยอะๆ
ให้ไป
แล้วเมล็ดเล็กๆ นะครับ เมล็ดไม่ใหญ่ เมล็ดไม่ใหญ่ นี่เมล็ดเล็กๆ นะครับ นี่ เนื้อเยอะนะครับ เนื้อเยอะมากนะครับ โอ้ กราบขอบพระคุณนะครับ อร่อยมากๆ นะครับ
เปลือกมันด้วย คุณกบเขาจะกินเปลือกมันด้วย
เอา พ่อควาญน้องธันวาจะเอาใส่เปลือกมันด้วย เพราะเอาเปลือกมันไปต้มบ่
ให้ธันวากิน
เออ
เอาไว้ไปแกงครับ แกงใส่เห็ด
เออ แกงเห็ดเนาะ แกงป่าเนาะ เออ แกงเห็ด แกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้
ทุบเลยแล้วก็
เออ มีทั้งเห็ด มีทั้งหน่อไม้นะครับ
แล้วก็ลุกเลย
นู่นนะครับ กว่าจะผ่าได้ทานได้กินนะครับ โอ้ มันต้องใช้ ปกติต้องใช้อิโต้นะครับ เนาะ ไม่อิโต้นะ สับนะ จะง่าย เออ แต่นี่มันก็จะยากๆ หน่อยนะครับ เพราะว่า
ขายทุเรียนอะไรอย่างนี้ ไม่รู้
นี่นะครับ
ลุงชาวสวนนี่นี่
ก็ยังไม่ทำจริง
เขาว่าจะไป ปีหน้าเขาว่าจะไปหาเก็บทุเรียนอยู่จันทบุรีอยู่นี่
เดี๋ยวคุณกบเนี่ย
ขึ้นต้นไม้เก่งนะครับ รับสมัครพนักงานไหมครับ
กินทุเรียนหมดทั้งสวนไม่ได้ขาย
โอ้ ดูอ่ะ นี่ นี่ขนาดเล็กๆ นะครับ นี่ นี่ นี่
โอ้ ทุเรียนมันอัดเนี่ย
คัดสรรคัดเกรดพิเศษเลยนะครับ นี่ อะไร สวยงามกว่าแถวบ้านเราขายนะครับ นี่ นี่ เล็กๆ อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ สวยนะครับ นี่ โอ้ เปลือกบางๆนะครับ เปลือกบางๆ โอ้ย นี่ เปลือกบางๆ อร่อย อร่อย ลูกโตๆ ลูกโตๆ ใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ นะครับ เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆ กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังคุณกบนะครับ ที่เข้ามาร่วมเมตตานะครับ ส่งทุเรียนมาให้กับทีมงานช้างป่านะครับ ได้ทานนะครับ ส่งตรงจากสวนเลยนะครับ นี่
เจ้ากับเจ้า
จากจันทบุรีนะครับ
สดๆ จากเจ้า
สดๆ จากจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวอันรีวิวเงาะดูสิ จากลูกหนึ่งเนื้อแน่น
ผมทั้ง
นะครับ
เออ นี่นะครับ
เนื้อเยอะครับ เนื้อเยอะ
เยอะ ทานดู โอ้ กรอบๆ อร่อย อร่อย
ปลูกเองไงเด้อ
นี่นะครับ
ไม่ช้างกินด้วย
กุ้งเอาเฟส
นี่นะครับ เงาะนะครับ
อยากโคกเลย
นี่นะครับ
โอ้ เนื้อสวยจริงครับนี่
จ้า แล้วขอบคุณนะเนอะ ผมไม่
ขอบคุณครับ
นะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับทุเรียนครับ แล้วก็เงาะนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณกบนะครับ สำหรับทุเรียน แล้วก็เงาะนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ ส่งตรงจากสวนนะครับ จากเจ้าของสวนถึงผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับ
ได้กินอาหารได้มา
เออ ลูกเล็กๆ อ่ะ เนี่ยลูกอ่ะ แต่เนื้อแน่นมากๆ นะครับ นี่ นี่กรอบ เออ เยี่ยม เยี่ยมบ่ เยี่ยมบ่ อ่ะ ยกนิ้วโป้นะครับ เออ นี่ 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 สุดยอด สุดยอดนะครับ สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยว
ไอ้นี่ก็
โทรให้หมูจะ
เนื้อแน่นเนาะ
มา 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 มันจะไม่ไหน จะเอาเปิดอีนางเปิดตัวจอม
ไอ้ตะเดี๋ยวดูสิ
โทรไปมันไม่ค่อยดูว่า
โอ้ ตะเกิด เกิด ตะเกิด เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงครับ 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 เป็นไงครับ
โอ้
พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกเลย อร่อย อร่อย พูดไม่ออก เออ อร่อย อร่อย กรอบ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 
เนี่ย โคกตะนางปลา
นี่นะครับ คุณแม่นะครับ นี่คุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่นะครับ คุณพ่อนะครับ โอ้ นะครับ
ปลาเราอยู่กินไปดู เขาในมอนทอง
นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวการถ่าย การผ่าให้ชมอีกนะครับ
เออ แน่
นี่ครับ
ไงเลยเนี่ย
อร่อยนะครับ อร่อย อร่อยมากๆ เลยนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ คุณกบนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าของทุเรียน เจ้าของไร่ทุเรียนนะครับ จากจันทบุรีนะครับ
เออ เดินนะนี่
กราบขอบพระคุณนะครับ
อันน่ะ เบิกแล้วมา
เออ ต้องสับๆ อย่างนั้นแหละ เออ สับเลย เออ นะ เออ เออ สับเหมือนสับหน่อไม้นะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ สับเหมือนสับหน่อไม้นั่นแหละ เออ เออ
โอ้ เป็นไงวะ มะพร้าว
เออ
ให้ออนถ่ายยูทูบเลย เออ
ทุเรียนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย พี่ ยูทูบเลย
งานจะทุเรียนเหรอ
โอ้ย ทุเรียนอะไรอร่อยแท้
มาสัตว์ดาวอยู่
กรอบหวาน
อาจารย์มาสัตว์อยู่ที่ไอ้ปลอกบ้าไอ้เด็กผมให้วัวไป
นี่ครับ มาดูวิธีการปอกทุเรียนนะครับ เด้อ เขาว่าสับเหมือนหน่อไม้นะ
มันจะได้ไม่ดังเข้า
เยอะนะครับ เยอะมากๆ นะครับ
จะตามม่วงทุก
ไม่ใช่มัน 10 กว่าโลบ่นี่ หมดมัน 10 กว่าโล 20 โลบ่นี่
10 กว่าโล
10 กว่าโลนะครับ ทุเรียนนะครับ 10 กว่ากิโล
โอ้ย บาดมือ
เงาะก็นู่นนะครับ เต็มที่เลยนะครับ วันนี้นะครับ
ไม่ยวมนะ
นะครับ อ่ะ โอเค ออกมาแล้วครับ ออกมาเป็นซี่เป็นซี่นะครับ
โอ้ คือนอกเยอะเลย
นี่เนื้อมันจะใหญ่นี่ พูมันจะแน่นนี่
อันคือแบบนี้นะ
พูมันแน่นนี่
ไล่กำลังอาบแบบสักอันนั้น
โอ้ โมนี่ปาดทุเรียนเป็นตัวนี่ พ่อไปขายทุเรียนอยู่นี่
รับไหมครับ
เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวพ่อควาญจะไปหาทุเรียนมาขายนะครับ มีคนปอกแล้ว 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 มีคนปอกทุเรียนนะครับ
โอ้ ลูกค้าก็หยุดซื้อแล้วนะครับ บอกอย่างนี้
โอ้
โอ้ ลูกค้าก็
ลูกค้าไม่ซื้อแล้ว เดี๋ยวปอกกันมึงก็ผ่าแตงโมแล้วนี่สิ ผ่าอย่างกับผ่าแตงโมแล้ว นี่ครับ
โอ้
ผ่าอย่างกับผ่าแตงโมแล้ว
ผ่าครึ่งหนึ่งไล่
ผ่าครึ่งหนึ่ง
โอ้ อดใจไม่ไหวแล้วครับ
ผ่าไม่ตรงซี่แล้วครับ ผ่าไม่ตรงแล้ว
นี่ ไม่ต้องผ่า
ผ่าไม่ตรงตามซีกแล้วครับนี่
แก่นไปแล้ว
ครับ นี่ลูกเล็กๆ นี่ นี่เนื้อแน่นนะครับ นี่ โอ้ นี่ โอ้ ทำไมเนื้อสวยจังเลย กรอบด้วยทุเรียนเนี่ย
ดูตื่นเป็นไงบ้างครับ พอดี
เนี่ย เจนแล้ว
กรอบอร่อย
แก้วไหน
นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อควาญขออนุญาตนะครับ ลงคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเขานะครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ นี่
รีบกินนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องกิน พ่อควาญไม่ต้องกินนะ
สวยๆ นะครับ สวย
ๆ ยอดเลย
ไม่เละนะครับ นี่ไม่เละครับ
นะครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ
แม่แน่